ก็อันนี้นะคะจะมาบอก เทคนิคการเอ่อแต่งตานะคะ ก็คือว่าในการทาเปลือกตาเนี่ยเราก็สามารถใช้ครีมรองพื้นทั่วไปได้นะคะ ใช้ครีมรองพื้นทั่วๆไปได้ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ทาใต้ตาเพื่อให้เอ่อตาเนี่ยเพื่อให้ตาไม่ให้มันเป็นหมีแพนด้าไม่ให้ตามันเป็นหมีแพนด้านะคะ ตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ถ้าจะให้เอ๋แนะนำอ่ะ กรุณาอย่าซื้อแบบซองค่ะ เพราะว่าแบบซองเนี่ยเมื่อเราซื้อมาเราก็ต้องใช้ตัวนี้หนีบนะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยแน่นเวลาเอาใส่กระเป๋า เออเวลาเอากระใส่กระเป๋าเครื่องสำอางหรือเอาใส่กระเป๋าเนี่ยมันจะเลอะค่ะ ถ้าเกิดจะซื้อใครที่จะซื้อคอนซีลเลอร์เนี่ยเอ๋แนะนำให้ซื้อเป็นตัวนี้ดีกว่านะ ตัวตัวเนี้ย เนี่ยใครจะซื้อคอนซีลเลอร์นะ แนะนำให้ซื้อเป็นเป็นแบบนี้นะคะ อย่าซื้อแบบนี้ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทาให้ดูนะคะคอนซีลเลอร์ นี่นะคะ มันจะสีออกแดงๆนะคะ นี่นะคะ เออ มันจะสีแดงก็ คอนซีลเลอร์นะคะ มันจะออกแดงๆหน่อยเพราะทาทาตัวนี้เสร็จนะคะ ก็ทากลบค่ะ ทากลบ ทากลบ นี่นะคะ ก็คือว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยมันจะมี base สีเขียว base สีแดง หรือบางคนเนี่ยเวลาคนที่แต่งหน้าเก่งๆอ่ะ เวลาคนที่แต่งหน้าเก่งๆเลยเวลาเขาแต่งหน้าเนี่ยเขาจะใช้ลิปสติกอ่ะสีแดงอมส้มอ่ะทาที่บริเวณใต้ตานะ เพราะว่าสีของสีของใต้ตาคนเราอ่ะเวลามันคล้ำอ่ะมันจะคล้ำแบบออกดำมันจะเป็นสีดำออกเทา ถ้าเกิดเราใช้ ถ้าตัวเราใช้สีคอนซีลเลอร์สีถ้าเราใช้คอนซีลเลอร์สมมุตินะ อ่ะ ใต้ตาเราดำใช่ไหม เราใช้ดันใช้สีเนี้ย โป๊ะเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยกลายเป็นสีเทาค่ะ สีดำพอเจอสีขาวมันก็จะเป็นสีเทา ทีเนี้ยคอนซีลเลอร์ส่วนใหญ่อะเขาจะใช้ที่ใช้ใต้ตาส่วนใหญ่อะมันจะเป็นสีแดงนะ สีแดง แต่ก็มีบางคนใช้คอนซีลเลอร์ที่ทาใต้ตาเป็นสีเขียวอ่อนก็มีนะ ที่เป็นสีเขียวอ่อนก็มี แต่อันนั้นสำหรับคนที่ผิวเขาขาวมากๆอ่ะ เขาก็จะใช้แบบสีแบบ คือเขาจะใช้แบบประมาณว่าเอาเอาแบบเอาใต้ตาแบบเอาสีแบบสีสีเขียวอ่อน แล้วก็ทาหน้าเนี่ยคือจะเอาให้แบบ แบบหน้าเอาแบบเอาให้มันเนียนเหมือนตูดเด็กเลยอ่ะ ก็คือว่าพวกที่แบบคือ คือเทคเทคนิคการแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ครูพักลักจำเป็นความรู้ เป็นความรู้รอบตัว เป็นความรู้รอบโต๊ะ เป็นความรู้ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เอ๊ะสังเกตดูคนที่เขาแต่งหน้าเก่งๆบางทีเขาจะใช้ลิปสติกสีแดงๆอ่ะ ทาใต้ตาเลย ทาเนี่ย ไม่ใช่ทาแค่ตรงนั้นนะ ตรงไหนดำทาตรงนั้นอ่ะ อย่างคนที่แบบหน้าเขาแบบเป็นอุกกาบาตอ่ะ เขาก็จะเอาลิปสติกสีแดงทาใต้ตา เอ่อกระเทยที่มีหนวด เอาลิปสติกสีแดงทาใต้ตาเสร็จแล้วก็มาทาหนวด เออ เพื่ออะไร เพื่อให้แบบ เอ่อ ทำให้หน้ามันออกมาเนียน คือคนที่หน้าเป็นอุกกาบาตเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้หน้ากูมันออกมาเนียนที่สุดอะเออ นี่นะ มันก็พอเราทาสีสีแดงออกไปมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กลบด้วยคอนซีลเลอร์ที่มันเป็นสีเหลือง พอกลบปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ขาวทั้งหน้า แล้วทีเนี้ยเอกก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับว่าทำไมทำไมช่างแต่งหน้าเก่งๆอ่ะเวลาเขาจะเขียนเปลือกตาเขาจะชอบใช้ตัวเนี้ย ใช้ สติ๊กสีขาว ทำไมช่างแต่งหน้าหรือคน คนที่ไม่ใช่ช่างแต่งหน้าแต่คนที่คนที่มีความรู้อ่ะพวกช่างแต่งหน้ากับคนที่มีความรู้อ่ะเวลาเขาจะแต่งตาเขาจะนิยมทาเปลือกตาให้มันเป็นสีขาว รวมไปถึง ริมฝีปากด้วย ก็คือให้สีมันไอ้นี่หน่อย เพราะอะไร เพราะว่า สีของลิปสติก สีของอายแชโดว์สีของอายแชโดว์ที่ทาเปลือกตากับสีของลิปสติก จะให้ผลต่างกันในแต่ละสีผิว เข้าใจไหม คนผิวกาแฟ ทาลิปสติก สีส้มอ่าคนผิวกาแฟ ทาลิปสติกสีส้ม สีส้ม สีส้มบวกสีน้ำตาลอ่อน ผลที่ได้มาก็คือสีเลือดนก คนผิวขาวจัดปากซีด คนที่ผิวขาวจัดปากซีด ทาลิปสติกสีส้ม สีส้มบวกสีขาว มันก็ได้สีส้ม คนผิวเอเชีย ผิวเหลือง ทาลิปสติกสีส้ม ก็จะให้สีออกสีเบจๆหน่อย ก็คือจะเป็นสีส้มอ่อนๆหน่อย คนที่มีเอ่อผิวดำ เวลาทาลิปสติกสีดำ หรือทาลิปสติกสีเข้มเนี่ย มันก็จะยิ่งเข้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เออเขาจะแต่งแต่งหน้าเนี่ยบางทีอ่ะสมมุติว่าคนที่เป็นช่างแต่งหน้าจะต้องไปรับรับงานที่ว่าเอ่อคนที่เต้นบนเวทีอ่ะคนที่เต้นบนเวทีทุกคนจะต้องแต่งหน้าโทนสีเดียวกันหมด มันมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าคนดำอ่ะเวลาทาเวลาทาเปลือกตาสีเขียวเนี่ยมันจะได้สีที่เข้มมาก แต่เหมือนกับว่าเราใช้เราใช้อายแชโดว์เนี่ยสีสีเดียวกัน ใช้สีเขียวเดียวกัน ทาให้คนดำมันก็จะได้สีเข้ม ทาให้คนเหลืองก็จะได้สีอีกแบบหนึ่งทีเนี้ยคือช่างแต่งหน้าเขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้สติ๊กเนี่ยทาให้มันเป็นอย่างนี้เลย ให้มันแบบขาวไปเลยนะ เนี่ยขาว คือทาให้มันขาว เอา เอาให้แม่งขาวเลยนะ คือพอใช้สติ๊กทาให้มันขาวเนี่ย แล้วพอเขาทาตาปุ๊บเนี่ยนะ มันจะได้ คือมันก็จะได้สีที่เขาต้องการ เออ มันจะทำให้ได้สีที่คนคนนั้นต้องการจริงๆ อันนี้ก็คือจะมาทำให้ดูเฉยๆ เราไม่ใช่ช่างแต่งหน้านะ แต่เราพยายามจะเป็น เราพยายามจะเป็น บิวตี้บล็อกเกอร์ แต่ก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ถนัดตรงนี้มากนัก สีเดียวกันจะให้ จะให้ผลต่างกันในแต่ละคน นี่คือเรื่องจริง มันก็เหมือนกับการทานยารักษาโรค การทานสมุนไพร สมุนไพรตัวเดียวกันก็ให้ผลต่างกันในแต่ละคน เชื้อไวรัสตัวเดียวกัน จะส่งผลต่างกันในแต่ละคน การฉีดวัคซีนซีโนแวคในบางคนฉีดไปไม่เป็นอะไรก็มี บางคนฉีดซีโนแวคไปเนี่ย ก็แค่มีอาการตัวร้อนสองวันหาย ก็เนี่ยมันจะเป็นแบบสว่างมากเห็นไหม คือถ้า ถ้าเราแบบ เออ ไม่ทำแบบนี้มันจะไม่ได้สีแบบนี้ไง ถ้าเราไม่เอาสีขาวลงอ่ะ เวลาทาเปลือกตาสีเขียวอ่อน มันจะไม่ได้สีเขียวอ่อน มันจะเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ สีอะไรก็ไม่รู้ ส่วนตัวเนี้ยเอ๋ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ มันก็คือที่สำหรับเกลี่ย มันจะมีฝุ่นอะค้างอยู่ในนี้ใช่ไหม ถ้าเราใช้ตัวเนี้ย มันจะมี มันจะมีช่องของมันเนี่ย ตัวเนี้ย มันก็จะทำความสะอาดอีกแบบหนึ่ง ตัวเนี้ยก็จะทำความสะอาดถี่หน่อย อันนี้จะทำความสะอาดแบบถี่หน่อย อันนี้ก็จะทำความสะอาดแบบ อันนี้ก็จะทำความสะอาดแบบไม่ถี่มากอะ มันจะแล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบนี้กันนะ ก็คือใช้หมดเลย เพื่อเกลี่ยให้ฝุ่นอะ ฝุ่น ฝุ่นสีในเนี้ย มันในเนี้ยมันจะมีฝุ่นสี ฝุ่นสีในเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่ว่าทำให้ เอ่อ สีที่ออกมาไม่ชัดเจนเหมือนกัน เช่น เราเอาแปรงอันเนี้ยไปทาสีชมพู แล้วทีเนี้ยเราจะเอามาทาสีส้มเนี่ย เวลาสีส้ม ส้มกับชมพูมาปนกันบนแปรงอะ เวลาแท่ทาแก้มออกมามันก็จะให้สีที่ไม่ใช่สีที่เราต้องการ จะได้สีที่ตัวเองไม่ต้องการนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ทำให้ดู ให้เข้มไปก่อนแล้วอ่อนทีหลังได้นะคะ เข้มไปก่อนแล้วอ่อนทีหลัง เห็นไหม เออ เข้ม เข้มไปก่อนแล้วอ่อนทีหลังได้ แล้วก็ ยังไม่เสร็จนะ อันนี้เขาเรียกแบบลองให้ดู แล้วก็เราใช้แปรงหัวดอกบัวนะคะ เกลี่ยทั่วหน้าลอง โดยแป้งที่เราใช้เนี่ยก็สามารถใช้แป้งเด็กแคร์ ใช้แป้งเด็กแคร์ หรือใช้แป้งสมุนไพรธนาคา จะใช้เป็นแป้งเด็กก็ได้นะ แป้งบางเอใช้ เอจะใช้แป้งแคร์สีเนื้อนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นแป้งแคร์ มันคือแป้งเด็ก ใช้ เราสามารถใช้แป้งเด็กที่สีออกเนื้อเนื้อเนี่ย ใช้แป้งเด็กสีเนื้อแต่งหน้าได้เหมือนกันนะคะ ก็กบไป ตรงนี้มันชัดใช่ไหม ก็กบไป มันสีมันก็จะจางลงเอง สำหรับบริเวณ เอ่อ สำหรับบริเวณใต้ตานะคะ ก็เราก็จะใช้สำหรับใต้ตาเนี่ย เราก็จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะ แล้วแต่ ถ้าเราแต่ง แต่งหน้าเล่นอยู่กับบ้านก็ไม่ต้องอะไรมาก สำหรับใต้ตาเนี่ยก็จะใช้เป็นสีม่วงนะคะ ใช้เป็นสีม่วงแล้วก็จะให้ตามันดูโตขึ้นหน่อยนะ ด้วยการเขียนขอบตาบนให้ตามันดูโตขึ้น การเขียนขอบตาบนมันจะทำให้ดวงตาดูโตขึ้น เห็นไหมคะ มันก็จะดูโตขึ้นเยอะเลย ตามปกติเอ๋จะเป็นคนไม่ชอบการติดขนตานะ อืม จะไม่ชอบ แล้วก็ เออถ้าเรารู้สึกว่า เออ อยากจะให้ตามันโตมากกว่านี้ ก็ใช้ เอ่อ มัสคาร่าปัดขนตา ใช้มัสคาร่าเนี่ยปัดขนตานะ ก็จะใช้เป็นมัสคาร่าขนสั้นนะคะ เวลาถ้าเราใช้มัสคาร่าขนยาวอ่ะ เวลาปัดขนตาเนี่ย มันจะทำให้เลอะ เลอะ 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 เลอะบริเวณขอบๆเนี่ย แล้วมันก็ต้องมานั่งทำ มันก็ต้องมานั่งแต่งหน้าใหม่ แค่นี้ก็ได้นะคะ นิดเดียว แต้มนิดๆหน่อยนิดๆ ส่วนปากก็ให้ใช้เป็นสีเข้มนะคะ สีแดง ปกติเวลาเอ๋แต่งตา เอ๋จะชอบแต่งตาหลายๆสี บางทีก็ทาสามสีเลย สีม่วง สีแดง สีเขียวอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าแต่งแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องอะไรมาก ก็คือทาสีเดียวไปเลย ส่วนคิ้วเนี่ย ก็คือว่าถ้าคุณจะออกจากบ้านนะ แล้วคุณไม่มีคิ้วเนี่ย คิ้วคือมงกุฎ คิ้วคือมงกุฎของผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ย หากคุณจะออกจากบ้านแล้วคุณไม่มีคิ้วเนี่ย มันจะดูไม่สวย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าคุณไม่มีคิ้วก็ให้ไปเขียนคิ้ว แต่ในกรณีเอ๋อะ เอ๋เป็นคนที่คิ้วรก สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องกันคิ้ว แล้วก็เขียนคิ้วเนี่ยให้มันเข้มขึ้นหน่อยนึง แต่อันเนี้ยคือเอ๋ขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจแต่งหน้ามาก คือไม่ถ้าคนคิ้วหนาอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้มันก็มันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะพูดถึงอะนะมันก็จะดูเออเป็นธรรมชาติอะ ก็คิดว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะ เออก็คิดว่าแค่เนี้ยได้แล้วดูแบบ ดูเขาเรียกอะไรนะแต่งหน้าดูลุคแบบเหมือนนางเงือกอะนางเงือกสีเขียวน้ำทะเลเป็นแบบสีเขียวน้ำทะเลก็ดูแบบสดใสอะไรเงี้ยผมนี่ก็เซ็ตซะหน่อยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ